ภาพนี้มีชื่อว่า โลกแห่งนิทานชีวิตหมายเลข2ครับ ก็ ศิลปินก็อธิบายไว้ว่าก็ สร้าง นะครับ สร้างสรรค์ผลงานที่ เป็นโลกแห่งจินตนาการครับ ก็มีความประทับใจเกี่ยวกับ เทพนิยายนะครับ แล้วก็นิทาน ต่างๆนะครับ ก็เพื่อหลีกหนีจากสภาพแวดล้อมความเป็นจริงที่วุ่นวายครับ แล้วก็แรงกดดันต่างๆที่เข้ามา เผชิญในชีวิตประจำวันนะครับ นี่ก็ เสือนะครับ มองไปทาง ม้านะ ม้าแมวหมีนะครับ ก็รวมๆครับ สวยงามนะครับ